วันนี้เดี๋ยวเราจะพามากินอาหารญวนหรืออาหารเวียดนามที่ จังหวัดหนองคายนะครับ ที่ตลาดเก่าตลาดบขส.
มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีข้าวเกรียบอ่อนขนมเหนียวพันหอมกระยอค่ะ
นี่แล้วกันครับข้าวเกรียบอ่อน อันนี้อะไรครับ
ขนมเหนียวจ้ะ
ขนมเหนียวด้วยขนมเหนียวหนึ่งนะฮะ แล้วห่อนี้คืออะไรครับ
ข้าวเกรียบอ่อนนะจ๊ะ
อ๋อข้าวเกรียบอ่อนเหมือนกัน
มันจะทำร้อนๆให้กิน
อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
ขนมเหนียวจ้ะ
อันนี้ขนมเหนียว
ขนมเหนียว ขนมเหนียว อันนี้ข้าวเกรียบอ่อนครับสดๆ
อันนี้คือเมนูข้าวเกรียบอ่อน
จ้ะข้าวเกรียบอ่อน ค่ะอันนั้นแหละ
ครับข้าวเกรียบอ่อน นะครับ อันนี้คือขนมเหนียว นะ แล้วก็อันนี้สั่งเพิ่มหมูยอมานี่ เพิ่มหมูยอนึ่งมา
บันแบว
อันนี้บันแบว
บันแบวจะเป็นแป้งแล้วก็ใส่แคบหมูใส่หมูหยองแล้วก็กระเทียมหอมเจียว ทานคู่กับน้ำจิ้มที่คล้ายๆกันนะคะ
ลองชิมขนมเหนียวบ้าง
ที่กำลังทำนี้คือรุ่นพิเศษ แป้งบาง คือลูกค้ากลัวแป้งก็สั่งแบบนี้
อ๋อก็คือถ้าแป้งต้องการแป้งบางก็บอกพี่ได้ถูกไหม
สั่งได้ แล้วก็ไม่เอาไส้ก็มีแต่แป้งก็ได้
สั่งได้ทุกอย่างครับร้านนี้
มีแป้งบาง
อะอย่างนี้เมนูอะไรอะครับ
<laughs> เมนูลูกค้าไม่กินหอม
อ๋อก็เลยใส่แต่หมูยอเนาะ
ใช่
อ๋อก็ว่าอยู่
บางทีก็เมนูใส่หมูหยองแคบหมูก็มี
อ๋อสั่งได้เนาะเราไม่กินอะไรเราก็บอกได้เนาะ
อยากเอาไข่มาใส่พี่ก็ทำให้
อ๋อจัดได้หมด ร้านเล็กน้อยอาหารเวียดนาม เปิดทุกวันไหมครับพี่แม่
ทุกวันครับแต่
ตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมง
6 โมงเช้าเลยเนาะ
6 โมงเปิดทุกวัน
อ่ะเป็นไงบ้าง ตอนนี้
นี่ให้ดูสภาพนะคะ แม่ค้าไม่ต้องล้างจานแล้ว
<laughs>
ก็ ใครจะมาทานมาได้ ตลาดโพชัยครับข้างๆบขส.เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ แต่ปิดนี่ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนขายดีอาจจะ10 โมง 11 โมงแล้วแต่ลูกค้าวันไหนมาเยอะก็ปิดเร็ว